สวัสดีครับวันนี้ผมผมผมจะมาเล่น ไอเกมนะ ไอหนอนนะผม อี พี ที่แปดนะผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะผมมา พร้อมแล้วนะครับ นะผมณตอนนี้คือเรากินตัวใหญ่ได้แล้วนะครับ กินตัวใหญ่ กินเข้าไป นะครับ กินเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมคือเอ้าโอ้โหตายเอง ไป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 นะผม ค่อยๆไปนะครับ โอ้ยทำไมมันเฉียด เอ้าตาย นี่กิน อุ้ย อุ้ยตาย ไปไปนะผม เอ้าตาย ไปไปนะผมไปไปเรื่อยๆนะ ทุกคน ผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะผมช่วงผมมีคลิปใหม่นะผมสองคลิปนะ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่คลิปใหม่สองคลิปดิมีไอช่องใหม่ช่องใหม่สองคลิปอะนะครับ จากไอ คลิปไอไอที่แบบไม่ใช่รูบิกอะที่ไม่ใช่และที่ไม่ใช่เกมคือคลิปไอ้นี่แบบรีวิวอะทุกคน เพราะสมัยก่อนผมผมแต่ก่อนนะผมก็ใช้กล้อง ผมก็ใช้น่ะไอ ช่องนี้แหละที่รีวิวไอโทรศัพท์ไอน่ะ ที่แบบที่ผมถ่ายอ่ะคือช่อง เจ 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 สองพันสิบสามอ่ะ คือช่องผมในสมัยก่อนนะ อันนั้นคือช่องที่ผมทำรีวิวแต่ แต่ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้วนะรีวิวอ่ะจะไปทำในช่องไบเจเจแทนนะผม ทำไมถึงชื่อว่าไบเจเจก็คือผมชื่อไบนะ เจ เจ สองพันสิบสามก็เอามาจากช่องนี้แหละเพราะว่าเอาตาย เพราะว่าทุกคน ผมชื่อไบนะ อายุสิบสอง นะ นะแล้วก็แบบ จริงๆอ่ะช่องผมอ่ะสะมีมันมีอยู่สามช่องคือช่องของผม นะครับ ไอช่องอื่นอ่ะช่องแบบเกรียงไกรอะไรเงี้ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นนะช่องพ่อกับแม่ผมนะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งไอช่องที่มันเป็นตัวเคอ่ะนะอันนั้นก็ไม่ใช่ช่องผมนะ ช่องจิรศิลป์ก็ไม่ใช่นะผม อันนั้นคือแบบตอนนั้นผมเรียนป .สี่ ไงแล้วผมไม่นั่นอะไปใช้เนี่ย Google Classroom ตอนนั้นน่าจะโควิดระบาดนะผม ยุคประมาณตอนนั้นอะแล้วก็ แต่ถ้าส่วนใหญ่นะ ตอนเนี้ยช่องผมอะใกล้ใกล้จะครบสองปีแล้วนะผมใกล้ครบสองปีแล้วคลิปแรกของผมอะคือถ่ายอะ เท่าที่ผมจำได้น่าจะวันที่ยี่สิบหกเมษายนมั้งปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะผม ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสามนะเกือบจะสองปีแล้วนะครับ นะแล้วก็ นะครับ ช่องใหม่ผมอะตอนนี้คือผมทำรีวิวแล้วนะครับ มันเคยมีเกมแหละมันก็มีเกมนะแต่ว่าผมผมทำได้แค่สองคลิปอะ แล้วพอพอมาคิดดูแล้วเออก็อยากจะทำช่องใหม่บ้างอะ ช่วงนี้ผมทำผมจะทำเกมเป็นหลักแล้วนะผม ช่องช่องช่องเนี้ยช่อง เจ เจ อะคือตอนนี้ผู้ติดตาม ประมาณร้อยห้าคนนะ แต่ตอนนี้คือแบบ ผม พยายามอยู่นะ ผมอะ มีนี่โปรเจกต์ที่จะทำคือไอช่องใหม่ผมนี่แหละไอช่อง ไบเจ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 สองสิบสามนี่แหละ คือไม่ไม่ไม่อีกกี่วันไม่รู้อะ จะพูดไม่ถูกอะทุกคนนะครับ คือแบบผมจะทำคลิปเกมเอ้ยไม่ใช่เกมดิ หุ่นยนต์ทุกคนหุ่นยนต์ต่อล่างนะผม อ่ะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะผม แล้วตอนนี้คือแบบโอ้โหมันเล่นไปเรื่อยๆนะ นี่กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป กินกินกิน ตอนนี้คือแบบโอ้โห โอ้โหตายว่ะ โอ้โหอันดับเก้าโอโอโออะไรเนี่ยโอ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  แล้วโอโอไม่ใช่โอธรรมดานะโอเล็กต้องโอ โอใหญ่ต้องโอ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 อย่างเงี้ยทุกคนนะครับ นะทุกคนใครใครเชื่อบ้างว่าไอช่องผมอะตอนเนี้ยที่ผมทำอะ ผู้ติดตามไม่ค่อยขึ้นแหละมีไม่กี่คนเองอะสามคนอะ ส่วนไอช่องช่องอีกช่องนึงช่องที่ชื่อไอช่องรูบิกอะที่ผมทำนะ อันนั้นคือช่องชื่อว่าไบรูบิกอะ คลิปนั้นอะ คือทำอะทุกคน ผมทำได้แค่สามคลิปเองมั้งเท่าที่สาม สามหรือสองนี่แหละนะ คือแบบอือหือ อันนั้นผมก็ทำพวกรูบิกอะไรเงี้ยนะ แต่รูบิกมันไม่แน่ใจมันก็ยังฮิตอยู่บ้างนะ แต่ว่าแบบ แต่ตอนนี้เขาไม่ไม่แต่เขาส่วนใหญ่ตอนเนี้ยประเทศอินโดกับไอ้เนี่ยหรือประเทศมาเลก็ไม่รู้เขาเล่นไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ของเล่นที่มันกำลังฮิตช่วงเนี้ย เขาเรียกอะไรนะไอ้ลาโต้ลาโต้อะทุกคน อันนั้นอ่ะผมก็ ฝึกเล่นอยู่นะ ไม่แน่ผมอ่ะอาจจะถ่ายถ่ายถ่ายใน อาจจะเอามาลงอีกอีกไม่กี่วันนะในในช่องนั้น ช่องชื่อว่าไอ้นี่ ไบเจเจสองพันสิบสามอันนั้นอ่ะเป็นรูปไอ้เนี่ยโปรไฟล์ผมจะบอกเป็นรูปไอ้เนี่ย ไอ้คุณครูบาวดี้อ่ะทุกคน ที่อยู่ข้างหน้าทุกคนนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็กินไปเรื่อยๆนะผม โอ้ตาย ทุกคนนะตอนนี้นะ ใครใครเชื่อบ้างว่าแบบโอ้โห แบบ ตอนนี้ผมกินแบบไปเรื่อยๆนะผม กินเข้าไปกินเข้าไปกินกิน นะครับนี่ตอนนี้คือแบบ โอ้ตาย ตอนนี้คือแบบกินไปเรื่อยๆนะผม กินอยู่ โอ้โหตายนะครับ ทุกคนตอนนี้คือแบบ ไอ้นี่น่ะมันหามันกินยากอะนะครับ กินเข้าไปนะครับ เราต้องจับสายตาดีๆทุกคนมันต้องใช้สมาธินะครับผม อืมอืม คือแบบโอ้ ตอนนี้คือแบบไอ้นั่นอะ มันสามารถแบบเราต้อง เขาเรียกอะไรอะไรอะ ต้องตัดหน้าอย่างเดียวอะ ต้องเร่งความเร็วเอ้าต้องเร่งความเร็วแล้วตัดหน้าทุกคนนะครับ ถ้าทำตรงนี้ เอ้าโดนกินเอง มันตัดหน้าไม่ได้ทุกคนนะครับ โอ้โหตาย ไปไปนะผม โหตรงนี้คือโอ้โหมันมันนี่ต้องอย่างนี้ดิ ตรงนั้นยังมีอีกตรงนั้นยังมีอีกตรงนั้นยังมีอีก เอามาเป็นแล้วก็เสร็จ โอ้ยตาย ตายไปนะผมณตอนนี้ นี่ตัดหน้าเขาเรียกตัดหน้า เสียงไปหน่อยเสียงหน่อย เสียงไปหน่อยนะครับ ได้สองตัวติดนะผม นี่ ขอโทษไม่อยากกิน เอ้าตาย นะตาย ไม่ตัดหน้า ไม่ตัดหน้า โอ้โหตาย ตัดหน้าเนี่ย หน้าก่อนตัดหน้าตัดหน้าเนี่ย ไปไปไปนะครับผม โอ้ย โหไปไปนะครับ โอ้โห โอ้ตายนะครับ โอ้โหตอนนี้คือแบบ ไอ้นั่นอ่ะมันกินยากนะผม นี่ขอเป็นโลกสุดท้ายนะ เพราะมันยากจริงโอ้โหตาย จบคลิปเลยแล้วกันก็สำหรับคลิปนี้ผมก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับถ้าอยากให้คลิปหน้าผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะผมบ๊ายบาย